หยุดแล้ววางมือถือลงก่อนนะครับ ถ้าในตะกร้า 12 12 คุณมี iPhone Air อยู่ ให้คิดดูก่อนนะครับ เพราะขนาด Samsung กับ Oppo ยังเทโปรเจกต์นี้ทิ้งกลางอากาศ แล้วคุณจะยอมจ่ายแพงกว่า 7,000 เพื่อเป็นหนูทดลองทำไม เกิดอะไรขึ้นกับเทรนด์บางเฉียบ และทำไมรุ่นนี้ถึงเป็นกับดักของปี 2025 คลิปนี้จะช่วยเซฟเงินในกระเป๋าคุณครับ เช่นเคยเพื่อนๆผมขอเวลา 5 นาทีให้คุณไปกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญครับ ขอคนละ1คอมเมนต์ และเรามาดูกันต่อโปร 12.12 กำลังเริ่มแล้วครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะ ใครเล็ง iPhone Air ไว้ ขอเตือนให้หยุดคิดนิดนึง เพราะเจ้ารุ่นนี้ไม่ได้แค่ขายไม่ดีครับ แต่มันกำลังทำเทรนด์มือถือบางพังทั้งระบบ สัญญาณมันชัดนะ ในขณะที่รุ่น Pro ของขาดแย่งกันซื้อ แต่เจ้า iPhone Air กลับมีของเหลือเฟือสั่งปุ๊บได้ปั๊บตั้งแต่วันแรก มันฟ้องชัดเลยครับว่าคนไม่ค่อยเล่นรุ่นนี้ กระแสมันเลยเงียบ แถมตอนนี้คู่แข่งระดับโลกอย่าง Samsung หรือแบรนด์จีนทั้ง Oppo Vivo ต่างพากันเบรกตัวโก่งเลย สั่งยกเลิกโครงการมือถือบางตามกันไปติด ทำไมเราต้องจ่ายแพงกว่า เพื่อได้ฟีเจอร์ที่น้อยลงล่ะครับ ตลาดได้ให้คำตอบแล้วว่าความบางไม่คุ้มกับสิ่งที่ต้องแลก งานนี้บอกเลยว่าใครซื้อไปอาจมีเจ็บใจทีหลัง เพราะดูทรงแล้วอนาคตของเทรนด์นี้น่าจะไปต่อยากแล้วครับ ข่าววงในสายการผลิตมีรายงานมาแล้วครับว่า Apple สั่งลดการผลิตด่วน โรงงานใหญ่อย่าง Foxconn หรือ Luxshare ถึงขั้นรื้อลายผลิตทิ้ง ตั้งแต่ปลายตุลาคมที่ผ่านมาครับ เพราะยอดสั่งซื้อมันน้อยจนน่าตกใจ บอกเลยว่าสถานการณ์ของ iPhone Air เข้าขั้นวิกฤตครับ แถมรุ่นที่ 2 ที่กะว่าจะมาแก้ตัว ก็โดนโลกเลื่อนไปนู่นเลยครับ จากเดิมจะมาปี 2026 ตอนนี้เลื่อนยาวไปปี 2027 หรืออาจช้ากว่านั้น Apple เองก็ต้องกลับไปทำการบ้านใหม่หมดครับ ว่าจะเอายังไงต่อ เพราะขืนดันทุลังออกมาตอนนี้ก็คงเจ็บตัวไม่ต่างกัน มาดูตัวเลขยอดขายกันชัดๆครับ บอกเลยว่าช็อกนะ iPhone Air กวาดส่วนแบ่งไปได้แค่ 3% เท่านั้นครับ ในเดือนกันยายน ในขณะที่รุ่น Pro กวาดไปเนื้อๆเลย 21% ตัวเลขไม่โกหกครับ คนส่วนใหญ่เขายอมจ่ายเพื่อความแรงไม่ใช่ความบาง ข้ามมาดูฝั่งเพื่อนบ้านอย่าง Samsung กันบ้าง บอกเลยว่าเจ็บไม่แพ้กัน Galaxy S25 Edge รุ่นบางเฉียบ โดนสั่งเลิกขายทันที ทั้งที่เพิ่งเปิดตัวไปแค่ 6 เดือน เพราะยอดขายมันแป๊กครับ ต่ำกว่าเป้าที่วางไว้แบบคนละเรื่องเลยครับท่านผู้ชม มาดูตัวเลขชวนปวดหัวกัน S25 Edge ขายได้แค่ 1.31 ล้านเครื่อง เทียบกับรุ่นพี่อย่าง S25 Ultra ที่ฟาดไปถึง 12.18 ล้านเครื่อง ห่างกันมา 10 เท่าครับ มันไม่ใช่แค่แพ้นะ แต่มันคือการถูกเมินโดยสมบูรณ์ ชัดเจนเลยว่าผู้บริโภคไม่ได้ต้องการมือถือบางที่ลดสเปคครับ งานนี้ซัมซุงเลยตัดสินใจเด็ดขาด ยกเลิก Galaxy S26 Edge ไปเลย ผู้บริหารซัมซุงที่ไม่เปิดเผยชื่อ เขาถึงกับบอกว่าลายสินค้าตระกูล Slim เนี่ยแทบจะหายสาบสูญไปแล้วครับ โอกาสจะกลับมาเกิดใหม่ บอกเลยว่ายากครับงานนี้ พอล้มหนึ่งก็ล้มกันเป็นโดมิโนเลยครับ พอเห็น Apple กับ Samsung ไปไม่รอด แบรนด์จีนก็ไหวตัวทัน Xiaomi ที่ซุ่มทำ True Air ก็กลับมาท้าชนนะ แล้วเขาก็สั่งพับโครงการเข้ากรุ Oppo กับ Vivo ก็เบรกตัวโกง หยุดพัฒนาดีไซน์บางๆทันที ทุกคนมองเห็นความจริงตรงกันครับว่าความเสี่ยงมันสูงเกินไป ขืนดันทุลังเปิดตัวมาตอนนี้ มีหวังเจ็บตัวฟรีแน่นอน สู้เอาทรัพยากรที่มีไปทุ่มกับรุ่นเรือธงปกติยังจะคุ้มซะกว่า เรียกว่าถอยทัพกันจ้าละหวั่นเลยครับสำหรับเทรนด์นี้ ตอนนี้ทรัพยากรต่างๆ รวมถึงพวกชิ้นส่วน eSIM ที่เตรียมไว้ ก็ถูกโยกกลับไปใช้กับ product line ปกติกันหมดแล้ว นี่คือเครื่องยืนยันชั้นดีครับว่าผู้ผลิตเองก็เริ่มถอดใจ อนาคตมือถือบางเฉียบ ดูท่าจะมืดมนแล้วจริงๆ Apple ก็เหมือนกำลังพยายามยัดเยียดสิ่งที่คนไม่ได้ขอ iPhone Air ทำความบางได้เหลือเชื่อ 5.6 มิลลิเมตร บางกว่า Samsung Galaxy S25 Edge ที่ 5.8 มิลลิเมตรครับ ฟังดูเทพใช่ไหม แต่นี่แหละครับ เพราะความบางขนาดนี้มันไม่มีที่ให้ระบายความร้อนเลยครับ ขนาด S25 Edge ยังเจอปัญหาความร้อนขึ้น จนเครื่องกระตุก แล้ว iPhone Air จะไปเหลืออะไรล่ะครับ ข้อจำกัดทางฟิสิกส์มันโหดร้าย เครื่องแรงแค่ไหน แต่ถ้าร้อนจนระบายไม่ทัน ประสิทธิภาพก็ร่วงกาวครับ เรื่องความทนทานก็น่าห่วงไม่แพ้กัน ถึงจะใช้ไทเทเนียมช่วยเสริมแกร่ง แต่โครงสร้างที่บางขนาดนี้ ผู้ใช้ก็ยังกังวลเรื่องเครื่องงอ หรือเปราะบางอยู่ดี บอกเลยว่างานนี้เนี่ย Apple แลกความสวยงามกับความแกร่ง แบบไม่คุ้มเท่าไหร่ครับ มาดูเรื่องที่เจ็บปวดที่สุดกัน คือแบตเตอรี่ครับ iPhone Air ให้มาจุ๋มจิ๋มครับ 3,149 มิลลิแอมป์เท่านั้นเอง เทียบกับรุ่นพี่อย่าง 17 Pro Max ที่จัดเต็ม 5,088 มิลลิแอมป์หายไปเกือบครึ่งนะ ขนาด S25 Edge แบต 3,900 มิลลิแอมป์ยังอยู่ได้แค่ 12 ชั่วโมงครึ่ง ผู้ใช้บ่นกระนาวครับ ใช้งานหนักหน่อยไม่พ้นวันแน่นอน สุดท้ายต้องไปซื้อ MagSafe Battery Pack ราคาเกือบ 3,000 บาทมาแปะเพิ่ม อ้าว แล้วจะซื้อเครื่องบางไปทำไม ถ้าต้องพกแบตเตอรี่สำรองเป็นก้อนๆ มันขัดแย้งในตัวเองแบบสุดๆเลยครับงานนี้ กูรูหลายคนตั้งข้อสังเกตว่า Apple แอบลดต้นทุนหรือเปล่า เพราะไม่ยอมใช้แบตเตอรี่ซิลิคอนคาร์บอน เทคโนโลยีใหม่ที่น่าจะอัดความจุได้ถึง 6,000 มิลลิแอมป์ใน body บางๆได้ กลายเป็นว่าเราได้ของแพง แต่เทคโนโลยีแบตเตอรี่มันดันเก่าครับ เรื่องกล้องนี่บอกเลยว่าอีหยังวะมากที่สุดเลยครับ iPhone Air ราคาเฉียดพันเหรียญแต่ให้กล้องหลังมาตัวเดียว ความละเอียด 48 ล้านก็จริง แต่มันไม่พอสำหรับคนยุคนี้ครับ ไม่มีเลนส์ ultra wide จะถ่ายมุมกว้างหรือ macro ก็ทำไม่ได้ เลนส์ telephoto ซูมไกลๆ ก็ไม่มีเหมือนชาวบ้านเขา ฟีเจอร์มือถือกลางๆเขามีกัน รุ่นนี้ตัดทิ้งเรียบ กลายเป็นว่าเราจ่ายราคาเกือบเท่าตัว Pro แต่ได้สเปคกล้องแพ้รุ่นธรรมดา iPhone 17 ตัวเริ่มต้นยังให้กล้องคู่มาเลยครับคิดดู สาเหตุก็เพราะว่าไอ้ความบาง 5.6 มิลลิเมตรนี่แหละ มันไม่มีที่ว่างพอจะยัดระบบเลนส์3ตัวลงไปได้ ต้องยอมแลกคุณภาพกล้องเพื่อให้เครื่องมันบางลง ถามจริงๆครับว่าคุ้มไหมที่ต้องเสียโอกาสในการถ่ายรูปสวยๆไป
ยังไม่จบนะครับ สนับสนุนพวกเราโดยการกดปุ่ม Super Thanks ได้แล้ววันนี้วิธีตามในภาพเลยครับ ขอบคุณครับ
โครงสร้างราคานี่มันตลกร้ายชัดๆครับ iPhone 17 แบบไม่ติด Pro เริ่มที่ 29,900 ได้แบตดีกว่า กล้อง 2 ตัว แต่ iPhone Air เริ่มที่ 39,900 แพงกว่า10,000ส่วน iPhone 17 Pro เริ่ม 43,900 เพิ่มอีกนิด ได้ครบทุกอย่าง นี่เรากำลังโดนภาษีความผอมอยู่หรือเปล่า จ่ายเงินเพิ่มเกือบหมื่น เพียงเพื่อให้น้ำหนักหายไปนิดนึง แต่ต้องแลกกับฟังก์ชันสำคัญที่หายไปเกือบหมด มันดูไม่สมเหตุสมผลเลยใช่ไหมล่ะครับ ดูตัวอย่างจาก Samsung ก็ได้ S25 Edge ก็พังเพราะตั้งราคา 36,000 แพงกว่ารุ่น S25 Plus ที่สเปคดีกว่า คนเขาก็ไม่ซื้อครับประวัติศาสตร์มันซ้ำรอยชัดๆครับงานนี้ ผลสำรวจจาก CNET ออกมาตบหน้าคนแบบฉาดใหญ่เลยครับ มีแค่ 7% เท่านั้นที่บอกว่าความบางเนี่ยจะทำให้ยอมควักเงินเปลี่ยนเครื่อง ตัวเลขแค่นี้มันบอกชัดเลยครับว่า iPhone Air มาผิดทาง คนส่วนใหญ่เขาไม่ได้แคร์เรื่องความบางขนาดนั้นครับ สิ่งที่คนต้องการจริงๆคือแบตเตอรี่ 61% ของผู้ใช้ บอกเลยว่าขอแบตอึดไว้ก่อน ยิ่งฝั่ง Android Authority คนโหวต 88.4% ว่าขอแบตใหญ่ๆ ดีไซน์จะหนาหน่อยก็ไม่ว่า ขอแค่อย่าแบตหมดระหว่างวันก็พอ สรุปง่ายๆคือตลาดเขาโหวตกันแล้วครับว่าประโยชน์ใช้สอยต้องมาก่อนความสวยงาม ไม่มีใครอยากได้มือถือสวยอย่างเดียวครับ ความอึดก็ต้องมาด้วย มีทฤษฎีที่น่าสนใจจากนักวิเคราะห์ครับ เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย iPhone Air อาจจะเป็นแค่หนูทดลองนะ เป็นโปรเจกต์ Beta Test ให้กับผู้บริโภคอย่างเราๆต้องจ่ายเงินซื้อ เพื่อ Apple ได้ทดสอบเทคโนโลยีสำหรับ iPhone จอพับในอนาคต เพราะการจะทำบอร์ดให้บางเฉียบ หรือย่อชิ้นส่วนต่างๆ เพื่อใส่ในบอดี้ 5.6 มิลลิเมตรได้เนี่ย มันคือวิชาที่ต้องใช้กับมือถือพับได้ชัด เพื่อให้เวลาพับแล้วเครื่องไม่หนาเตอะจนเกินไป เรียกได้ว่ายิงปืนนัดเดียวได้นก 2 ตัวเลยล่ะครับ ใครที่ซื้อ iPhone Air ไปตอนนี้ก็เหมือนจ่ายค่าสปอนเซอร์ ช่วยเงินค่าวิจัยและพัฒนาให้กับ Apple ไปในตัว เพื่อที่เขาจะได้เอาความรู้นี้เนี่ยไปทำบานพับและโครงสร้างเทพๆให้กับ iPhone 4 รุ่นต่อไป นวัตกรรมของจริงเนี่ยมันคงรออยู่ที่ปี 2026 ถึง 2027 ครับ Apple กำลังซุ่มทำ iPhone 4 หรือ iPhone Ultra อยู่ ตัวนี้แหละครับที่จะมาพลิกเกมจริงๆ ไม่ใช่เจ้า Air นะคาดว่าจะมาทั้งแบบตลับแป้ง และแบบกางเป็นหนังสือ 7.8 นิ้ว ความพีคคือพอเปิดกาวออกมาเนี่ยมันจะบางแค่ 4.5 ถึง 4.8 มิลลิเมตรเท่านั้น ซึ่งก็ใช้เทคโนโลยีที่ได้จาก iPhone Air นี่แหละครับมาทำ แถมยังมีจอลบรอยพับได้เองอีกต่างหาก นี่สิครับ คือความล้ำยุคที่พวกเรารอกันอยู่ เจ้าตัวนี้แหละจะมาแทนที่ตำแหน่งของแปลกที่ Air ยืนอยู่ ราคาอาจโดดไปถึง 2,000 เหรียญถึง 2,500 เหรียญ แต่ได้ของที่ล้ำครับ ดังนั้นเจ้า Air ที่ออกมาตอนนี้เนี่ยมันเลยดูเหมือนจะเป็นของแก้ขัด ที่จะถูกลืมทันทีที่ตัวจริงเปิดตัวออกมา มาถึงคำแนะนำสุดท้ายสำหรับโปร 12.12 ครับ ฟันธงเลยครับ ต้องคิดให้ดีก่อนนะ ก่อนจะซื้อ iPhone Air ยกเว้นว่าคุณพอมีเงินเหลือ และเกลียดความหนักจริงๆ เพราะมันคือรุ่นที่คุ้มค่าน้อยสุดใน line-up ตอนนี้ครับ ถ้าคุณเป็นผู้ใช้ทั่วไป จัด iPhone 17 ธรรมดาไปเลย ประหยัดกว่า10,000ได้แบตอึดกว่า กล้องเยอะกว่า ชิปก็แรงเท่ากัน ถ้ามีงบถึงประมาณ 40,000 อยู่แล้ว กัดฟันเพิ่มนิดหน่อยครับ ไปตัว Pro ก็ได้ จบกว่า ได้ครบทุกอย่างแบบไม่ต้องมานั่งเสียดายทีหลัง แต่ถ้าใครสาย tech จริงๆ อยากได้นวัตกรรมเปลี่ยนโลก กำเงินรอครับ รอ iPhone จอพับ 2026 ดีกว่า อันนั้นแหละครับของจริงที่จะใช้เทคโนโลยีความบางให้เกิดประโยชน์ โดยสรุปทั้งหมดครับ iPhone Air อาการหนัก ยอดขายแค่ 3%จนโรงงานลดการผลิต ฝั่ง Samsung ก็ยอมแพ้ครับ เลิกขายรุ่นบางเพราะตลาดไม่ตอบรับอย่างแรง ปัญหาคือแบตเตอรี่น้อยและเครื่องร้อน แลกกับความบางที่ไม่ค่อยคุ้ม เราจ่ายแพงขึ้นเพื่อลดสเปคสวนทางกับผู้ใช้จริงที่เน้นแบตเตอรี่อึดเป็นหลักครับ ใครจะซื้อ 12.12 นี้เนี่ย ลองคิดดูนะครับ หรือเก็บเงินรอ iPhone จอพับเลยก็ได้ เพื่อมาสานต่อเทคโนโลยีที่พวกเราอยากได้ครับ
ถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้กับพวกเราด้วยนะครับ